ไทย
เอาไปเลยเด้ออันนุ่มอัน
คนถามมาคนจ้างแล้ว
คนเอาแล้ว
50 60
ผู้คนเอาเวิร์ดแล้ว
เอาหลาย
เขาจบแต่มื้อคืนนี่พุ่น150เขาจบแต่มื้อคืนนี่เงิน3-4 พัน
ผมเอาละครับผมเอาเรียบ
เหมาไปแล้ว
ผมเมียนเนื้อล่ะ
เงิน3-4 พันยังมาหยาดกันกินน้ำอยู่เด้อ
ผมเมียนเอาแล้วผมเมียนเอาแล้ว
ราคาไหนราคาไหน
เจ๊50 70
50 70นะครับ ไทยโลเงินนะครับ ช่วงนี้ติดต่อเราบ่ได้เนื่องจากว่าโทรศัพท์เราพังนะครับต้องขออภัย FC นะครับผมเดี๋ยวพยายามติดต่ออยู่นะครับผู้ใดที่มีงานจ้างก็ได้นะครับ
มื้อนี้ถ้างานผ่านได้โทรศัพท์เชียงใหม่เขาว่า
จักผู้ใดสิซื้อให้เช่นยังหรือเช่นไรสิซื้อให้ก็บ่ฮู้ละบัง
ได้ฮอดเกียร์ไหมนี่โล่เงินนั่น
เสียไม่พร้อมได้บัดนี้
เสียทีม
เดี๋ยวเฮ็ดให้เลยมื้อนี้แต่งานผ่าน
คุณแม่ตัวเพิ่นสิออกให้พ่นพ่นพ่นสปอนเซอร์
บ่ถ้างานผ่านเอาเฮ็ดเสียให้เลยมื้อนี้
โอ้ยอดจะมาได้เพื่อน
มา
มันบ่แม่นสิเพลงเขาว่าเสียทีมงานแล้วจะไผสิใส่ต่อไปสิบ่แม่นได้บาดนี่สิได้ใส่เสียโล่เงิน มันสิมีสองชุดเด้อ ชุดโล่เงินแฟนฉันกับโล่เงินซื่อๆขัดกันบางมือก็สิใส่โล่เงินแฟนฉันถ้าผู้ใดคิดออก
เอาสินาย
คิดเอา
ตาพันชุดนี้คุณยายนาสิซื้อให้เสือ
โอ้ มึงมาข้อบังไฟกูจะหมอ
นี่หรอ
จะฆ่า
คนเดียวหาไว้ก่อน พยาบาลเนี่ยพอดีพยาบาล
มันเหมือนได้มันเหมือนมันเหมือนหลาย
เหมือนหลาย
ปากมัน
การเพิ่นบอกว่าค่ายนี่คือเสียงดังเลย
มันเพราะว่ามันมีการทายนะน้อง
มีการทายนะครับผมไลฟ์สดอยู่นะครับ
มันกูนะ
ไทยโลเงินนะครับฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจมาร่วมเชียร์บั้งไฟตื่นเต้นเร้าใจไปกับไทยโล่เงิน
อยากรวยจ้างโล่เงิน อยากทุกข์จ้างค่ายใหญ่ๆครับ
เรื่องจริงนะครับ
เรื่องจริงราคา
อย่ามาจังสันแต่ว่าอยากรวยจ้างโลเงินอยากทุกข์ก็จ้างโลเงิน
แม่ได้เพื่อน อยากรวยก็จ้างโล่เงินเพราะว่ามันได้ไรถึง
เขาพาดพิงค่ายเพิ่น
บ่ได้พาดพิง
ค่ายใหญ่จะไปว่า
บ่ได้ว่าได้
จ้างโลเงินอย่างเดียวว่า
เอาก็เข้าค่ายน้อยเนาะ เป็นร้อยค่ายนี่ก็ค่ายงี้กันนี่ค่ายงี้คือกันนี่ก็ค่ายงี้ได้ดิ
ใจเขา150
อยากทุกข์จ้างบักอันนี้ จ้างโล่เงิน
อยากทุกข์จ้างใช่รัฐ
จ้างชัยรัฐเจริญโอ้ชัยรัฐทะลุฟ้า
ไปแล้วใจรัดทะลุป่าไปแล้วว่าเจ้าโจมตีเราจนอยู่บ่ได้เลย โอ้บ่เอาดีกว่าสันว่าสิมาแซวสวยไทยบ่ได้ไปอาลานเลยนะครับผม
แค่นั้นเห็นบ่ผ่านเลย
แต่ว่ายอดวิว แฟนคลับของลุงหลอดก็ซอยกันเบิ่งเด้อยอดวิวได้ยอดวิว
นะครับผม ม่วนนะครับ ใกล้ไทยโล่เงิน
อยู่ตอน เดี๋ยวบาดนี้มื้อจักมื้อสิสมขี้เกียจแล้วก็เอาขึ้นใส่บล็อก อัดนั่งอัดอยู่หั่น บาดนี้ให้
ลุงหลอด FC
ลุงหลอดไปถ่าย ทอดสดเบิด จนว่าแทงเบิดกระบวนท่าแล้วก็อุ้มมาเลย
เออ นะครับ
ว่าสดหรือบ่สด
เออ
ถูกต้องบ่
แม่นครับ
เดี๋ยวสิว่าตั๋ว ไฟบ่สด
แม่น น้ำย้อยโปกๆ เลยก็ยกลงมาเลย
เออ แทงมาให้เบิ่งเลย
นะครับ นี่คือไทโล่เงินนะครับผม อย่าไปลูบ <laughs> อย่าไปลูบๆ คำๆ เนี่ย อย่าไปใส่ของ
ไปลูกไป บังแชมป์ตัวนี้ บังสิได้ บังสิได้อันนี้ ไปลูกไป ไป ไปลูกหลานไป โอ้ย เอาออกเนี่ยนั่น บักเห็บกัดเพิ่น
อีหยัง
บักเห็บกัด บักเห็บกัด เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
อ๋อ นะครับผม งูน้อยนะครับ งูน้อย อ่ะ
ไป ไป ไป
ไปลูกไป
โอ้
ไปลูกไป ไป ดันไป ดันไป เอา บอกให้ไล่ไป ไปจุกหัวมันอีก ไล่ไป ไล่ไป เออ
บักเห็บออกสักก่อนนี่หลอด บักเห็บกินมัน
อ๋อ เห็บกินมันพร้อมนะครับ
ครับ บักเห็บกิน
บักเห็บกินนะครับ
โล่เงินมันเลยเสียวออกให้
อ๋อ นะครับ โล่เงินนะครับ ลุงหลอดมาเชียร์โล่เงินนะครับ มื้อนี้นะครับ บนฐานนะครับ อยู่ไกลแน่นะครับ เนื่องจากว่ารอบๆ มีแต่ป่านะครับ เข้าไปเบิ่งใกล้ฐานบ่ได้ บ่เห็นบั้งไฟ ก็ต้องมาถ่ายอยู่ทุ่งนาไกลๆ นี่นะครับผม โล่เงินนะครับ หมัดเด็ดอีกหมัดหนึ่งครับ หมัดเด็ดร้อยไร่ครับ ไป ไปลูกไป ดันไป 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 ไปอีก ไปอีก ไปให้สุด ที่รี่เลยครับ จังหวะแรกนะครับ โอ้ย อย่าไหลลุง อย่าไหล โยกได้อยู่ครับ โยก โอ้ย ไหล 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 โอ้ย เบรกแล้ว รอลุ้นรอเชียร์ครับ องศาดีนะครับผม กับราคานี้นะครับ บ่น่าใช่ปัญหา คันเปิดไฟ หัวไฟเปิดได้นะครับผม หมัดเด็ดลุงหลอดนะครับ หมัดเด็ดร้อยไร่ครับ โล่เงินครับ รอลุ้นต่อไปครับ หัวไฟเปิดแล้ว หางดีนะครับผม สุดยอดแล้วนะครับผม <laughs> 150 ผ่านไปนะครับ หาอีกบ่หลายนะครับผม <laughs> เขาฮอตครับ แก้ว 200 ผ่านไปนะครับ แก้ว โอ้ย นี่เบบดี ควางดี เบาดีนะครับ โอ้ย โอ้ย หาง หาง หางคือยังเฮ็ดโจโล แล้วก็หาง
ตามไปล่ะ ผ่านไป
ห้องก็ 50
ก็ทิ้งเลยหางอ่ะ
หาหัวเจ้าก่อนะครับ ก็สิ 300 นิดๆ นะครับ โอ้ เมียบดี เบาดี ย่านแต่หางเสียบนะครับ เบานะครับ 80 ผ่านไป หวานจ้วยนะครับ กะที่ 90 นิดๆ นี่แหละ
เฮ้ย บ่แม่นเด้อ ที่มัน 90 ตัวไหน 300
ลืมเบิ่งระดับ ลืมเบิ่งระดับ นะครับผม โอ้ย ให้ผ่านนิดหน่อยนะครับ อย่าผ่านหลาย งวดหน้าสิได้ไล่สูงนะครับผม 300 ผ่านไปนะครับ เพชรโจโลปานฮวกเซาฮ่มนะครับ นี่ครับ บั้งไฟโล่เงินนะครับ ใช่ล่ะ นี่นะครับ 310 ผ่านไป เฮ้ย ของเขาดีจริงๆ พุ้นครับ แตะปลายไม้ลงไปแล้วลอย ตึง 320 หวานเจี๊ยบ ขอบคุณที่ติดตามรับชมหลอด FC สวัสดีครับ